มีแต่ใช้ น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรเหล้านะครับในการ รักษาในการ ดูแล ต้นยางที่เกิดปัญหานะครับ รากเน่าโคนเน่าเชื้อราไฟทอปธอร่า ราชมพูราดำใช้ตรงนี้ตลอดนะครับ อ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนื่องจากบ่าวโรจน์ ได้ทำการหมัก น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรเหล้าขาวนะครับไว้ สิบลิตรนะครับก็ เปลือกเน่านะครับ ก็เดี๋ยวจะ ใช้ น้ำหมักตัวนี้นะครับ ซึ่งได้หมักไว้ครบกำหนดที่จะนำไปใช้บ่าวโรจน์ก็ได้กรอกไว้แล้วนะ นี่ฮะ ก็จะ จริงๆมันใช้ปริมาณ ลิตรหนึ่งใช้ต่อ ถังพ่นยี่สิบลิตรใช่ไหมครับ บ่าวโรจน์เนื่องจากมันมีไม่เยอะเพราะเราจะใช้ฉีดเฉพาะช่วงต้นที่เป็นปัญหาเท่านั้นนะครับ ก็คือจะใช้ สักครึ่งลิตร ต่อน้ำสิบลิตรแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปผสมแล้วก็ไปฉีดพ่นกันที่ไร่ วิธีการยังไงเดี๋ยวตามไปดูนะครับผม ครับผม ได้ น้ำหมักมาแล้วในนี้ก็จะมีน้ำอยู่สิบลิตรนะครับครึ่งถัง ก็ จะใช้เพราะว่าบ่าวโรจน์จะใช้นิดเดียว เพราะว่าจะพ่นเฉพาะต้นที่ มีปัญหา รากเน่าโคนเน่าหรือเชื้อราหรือแม้กระทั่งยางตายนึ่งเนี่ย นะฮะแต่จริงๆจะเน้นไปที่การติดเชื้อรานะครับเนื้อไฟทอปเทอร่า รากเน่าโคนเน่า ราดำราชมพู นะครับจะเน้นตรงนั้นก็ใช้ ปกติถ้าพ่นเยอะก็จะยี่สิบลิตรน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ต่อ น้ำหมักหนึ่งลิตร แต่ว่าบ่าวโรจน์จะพ่นแค่สองต้นนะครับเพราะว่า เพราะว่าบ่าวโรจน์ มีปัญหา ยางเปลือกแห้ง เปลือกแตก แล้วก็ ติดเชื้อราแค่สองต้น ก็ หลังจากที่ใส่น้ำไปแล้วเนาะทีนี้เราก็ผสมเทน้ำหมักเลยครับ น้ำหมักนี้เป็นน้ำหมักสูตรเหล้านะครับ เทไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนนิดหน่อยครับ ที่เท น้ำหมักเข้าไปแล้วก็คนนิดหน่อยนะครับ คนให้น้ำหมักกับน้ำเข้ากันหน่อยครับ เอาละพอประมาณแล้วก็ ปิดฝาดำเนินการฉีดพ่นได้เลยนะครับ ไปเราไป พ่นกันครับ นะครับบริเวณเปลือก ก็ เอาเสียมหรืออะไรก็ได้ครับถากออกให้หมดนะครับ ที่บริเวณเปลือกที่มันแตกมัน เน่าเนี่ยนะฮะ ก็พ่นเลยครับ พ่นทั้งต้นเลยนะฮะ พ่นทั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็รอบบริเวณด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อ ป้องกันไม่ให้มันลามจริงๆบ่าวโรจน์ใช้ไตรโคโดมา พ่นไปแล้วนะฮะแต่ว่า ก็ใช้น้ำหมักด้วย ลำต้นนี่แหละฮะสำคัญ แต่เราเราต้องแกะเปลือก นี้ออก ให้หมดนะครับที่มันแตกมันเน่าเนี่ย นะครับ แล้วก็พ่นน้ำหมักเลย นี่แหละครับวิธีการของบ่าวโรจน์นะครับ อ่ะอีกต้นหนึ่ง ก็บ่าวโรจน์ก็จะแกะเปลือกออกอย่างนี้แล้วนะฮะ เคยเป็นแล้วรักษาหายมาแล้วสองต้นนะครับ ก็โดยใช้น้ำหมักนี่แหละฮะ เนี่ยพ่นให้เปียกไปเลยนะครับ รอบโคนต้นด้วย ฆ่าเชื้อราได้ดีทีเดียวเชียวแหละ เนี่ยรากโคนเน่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการ ฆ่าเชื้อราป้องกันเชื้อรา ฆ่าเชื้อรานะครับ โดยใช้น้ำหมักสูตรเหล้านะครับ ส่วนผสมต่างๆบ่าวโรจน์เคยทำคลิปไปแล้วนะฮะ ก็สองต้นที่แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ เอาน้ำได้น้ำปกติแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่า ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่นี้ ก็ไม่รู้จะมาจากไหนเพราะบ่าวโรจน์ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับมีแต่ใช้ น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรเหล้านะครับในการ รักษาในการ ดูแล ต้นยางที่เกิดปัญหานะครับ รากเน่าโคนเน่าเชื้อราไฟทอปธอร่า ราชมพูราดำใช้ตรงนี้ตลอดนะครับ อ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับไม่มากก็น้อยกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ นะครับ ก็ยังไงก็ต้อง ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ ด้วยดีตลอดมาบ่าวโรจน์ก็จะมี เรื่องเล่าประสบการณ์มาแชร์ตลอดนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ